สวัสดีจ้า มื้อนี้ป้าก็สิมาเฮ็ดน้ำยา น้ำยาใต้จ้ะ น้ำยากะทิปักษ์ใต้ มาเฮ็ดนำกัน มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ นี่ลองเบิ่งว่าสิเป็นบ่นี่ ลืมเปิดไฟจ้ะ เปิดไฟก่อน อันดับแรกเราก็เทกะทิลงไปก่อนจ้ะ เทลงไปเลยเนี่ย ภาพบ่ชัดก็ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ เพราะว่ามือใหม่จ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อ นี่จ้ะ เทกะทิลงไปเลยจ้ะ ในบ้านป้าก็มีต้นไม้พร้อม นี่จ้ะ ต้นไม้กวักมรกต เงินเต็มบ้าน นี่ค่ะ ก็ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้ะนี่ พริกแกงลงไปเลย นี่ค่ะ นี่จ้ะ พริกแกง รวนพริกแกงให้มันทั่วจ้ะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดน้ำยากะทิ น้ำยาขนมจีน แกงน้ำยาขนมจีนไตปลาจ้ะ เอ้ย น้ำยาขนมจีนกะทิปักษ์ใต้จ้ะ เห็นปะจ้ะ ป้าก็บ่เคยถ่าย มีแต่ให้ลูกชายถ่ายให้ นี่ มารวน รอให้กะทิมันเดือดก่อนจ้ะ ก็จั่งสิปรุงจ้ะ <coughs> ภาพบ่ชัดเจนจั่งใด บ่ได้ยินเสียงเสียงใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เพราะว่าป้าบ่มีไมค์จ้ะ รอให้มันเดือดซะก่อนจ้ะ แล้วจั่งสิปรุง เบิ่งวิวไปก่อนจ้ะ เนี่ย หลังบ้านก็มีฮอดต้นหมากหุ่ง มีต้นกล้วย นี่จ้ะ ต้นดอกไม้ ต้นกวักมรกต ต้นเงินในบ้าน บ้านป้าก็บ่มีหยังจ้ะ มีแค่นี้แหละจ้ะ ข้างหลังบ้านมีฮอดต้นบักหุ่งจ้ะ ต้นบักหุ่งกินแล้วหว่านในมันลงจ้ะ มันเลยเกิดเอง พอได้เก็บกินอยู่จ้ะ หน่วยใหญ่บ่ทันดอกจ้ะ ส่ำแขนเขาเจ้าก็มาเก็บไปกิน คือว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ บักหุ่งบ่มีเจ้าของ อันใดพอประหยัดก็ประหยัดได้จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะจ้ะเนาะ หากินก็ยาก ผักบุ้งตามท่งไฮ่ท่งนา เคยหาเก็บได้ เดี๋ยวนี้ก็เก็บบ่ได้แล้วจ้ะ เพราะว่าเขาสร้างตึกเบิดแล้ว หม่องใดก็แปนไปเบิดจ้ะ โอ้ ไหม้ละ นี่ ลดไฟลงนี่จักหน่อย เนี่ย ให้มันข้น เฮาก็เติมน้ำจ้ะ เนี่ย น้ำที่ต้มปลาไว้จ้ะ มื้อนี้ใส่ปลาทูจ้ะ เพราะว่าปลาสดในตลาดนี่บ่มีขายจ้ะ มีแต่กุ้ง มีแต่หมึก ปลาสดบ่มีขาย คันภาพบ่ชัดเจนนะ ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแหน่เด้อจ้ะเด้อ พอมีรายได้เสริมแหน่ เห็นเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าคือได้เงินดีแท้ดอก พอได้ค่าเทอมลูกแหน่จ้ะ ลำบากเหลือเกิน โอก็บ่มี ค่าใช้จ่ายก็หลาย ภาระก็หลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ เข้ามาก็เห็น ภาพบ่ชัด เสียงบ่ชัด เว้าเสียงเบาก็ขอโทษขออภัยจ้ะ เพราะว่าบ่มีไมค์จ้ะ มือใหม่หัดเฮ็ดจ้ะ เดี๋ยวรอมันเดือดแล้วจั่งสิปรุงจ้ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังเลยจ้ะเนี่ย ใบมะกรูด ตะไคร้ ใบมะกรูด ตามด้วยเกลือจ้ะ เกลือและน้ำตาลจ้ะ ให้รอให้มันเดือดจักหน่อยก็จั่งสิปรุงจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งวิวข้างๆ ห้องไปก่อนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อจ้ะ ตากผ้าไว้ก็บ่แห้ง นี่หม้อต้มกะน้ำร้อน ห้องก็บ่ค่อยอันนั่นปานใดดอกจ้ะ นี่มีฮอดต้นนกน้อย ต้นนกน้อยนำโชคจ้ะ ของป้านี่แหละจ้ะ ปลูกไว้นอกอันระเบียงบ้านจ้ะ ระเบียงห้อง หอมแล้วจ้ะ หอม รอให้มันเดือดจักหน่อยจั่งสิ บ่ได้ใส่ตีนไก่ ยังบ่ได้ใส่ดอกจ้ะ ใส่แต่ปลาอย่างเดียว เฮ็ดพอได้กิน พอหายอยากจ้ะ เห็นใกล้ๆ จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวรอให้เดือดซะก่อนจ้ะ นี่ เติมเกลือลงไปจ้ะ น้อยๆ ซะก่อน อย่าฟ้าวใส่หลาย ย้านเค็ม ตามด้วยน้ำตาลจ้ะ ซิมซะก่อนจ้ะ ว่ารสชาติสิเป็นท่าใด ขาดน้ำตาลจ้ะ <coughs> เติมน้ำตาลอีกจ้ะ ความเค็มได้แล้ว เหลือขาดน้ำตาล ตามด้วยมะกรูด ตะไคร้จ้ะ ใส่ลงไปเลย จ้ะ ป้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ้ะเนาะ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อจ้ะ สวัสดีจ้า ขอให้อยู่ดีมีแฮง ห่างไกลโรคภัยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า